เนี่ยมาแล้ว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 
คนนี้เหรอเรียกเรียกปลาคือเรียกใครมา
เรียกบอสมาคุยก็ได้ผมบอก เรียกมาเคลียร์กันเลยถ้าจะเอาเนื้อมาคุย
คือใช้ใช้ผมไปเรียกบอสเนี่ย
ไม่ผมก็บอกว่าเรียกมาคุยเลยก็ได้
หมายถึงคุณจะเรียกหรือคุณเรียกมาเรียกมา
ผมบอกว่าเรียกบอสมาคุยก็ได้
คือเมีย
คุณบอกว่าถ้าจะเล่นเกินยาก
ไม่เป็นไรเพื่อนให้
คือแล้วพี่พูดอะไรอ่ะ
ให้เรียกมาให้
แต่พี่พี่ไม่ต้องเล่นเล่นแทนลูกพี่พี่ไม่ต้องปกป้องลูก
ว่าตีนเหรอ คือมัน เป็นเรื่องที่
มันเลือนแล้วพี่มันเลือนแล้วอย่างเงี้ย
ใครเรียนนี่ใครเรียน ไม่ไม่เดี๋ยวอันนั้นอันนั้นไม่น่าเกี่ยวแก๊งผมผมไม่เหมารวมคนทั้งแก๊งนะผมว่าแก๊งคุณไม่มีคนดีเออ
ไม่ผมลงมานี่คือไม่ใช่เรื่องวันก่อนเลยเรื่องที่ผม
มามามาเฮ้ยกูมาถึงแล้วกูมาถึงแล้วพวกมึงเอาแม่งเลยปะ เฮ้ยมึงเซ็ตมึงเซ็ตที่ลอยดิมึงเซ็ตที่ลอยดิ มึงเอาไอ้พวกขยะนี่ดิมึงเซ็ตที่ลอยดิ เฮ้ยมึงพร้อมยังพวกมึงพร้อมยัง มึงมึงไอแชมป์มึงมึงหุบปากแล้วมึงตั้งใจน้อง มึงแบกมึงแบกคนบนหลังไว้เนี่ยกี่คนมึงดูดิในวอลอะ
ตอนนี้มึงใหญ่สุดไหม
มึงเอามันดิพวกมึงเอามันให้หมดดิไอสัตว์กระทืบแม่งดิ มึงมากระทืบมันดิมึงดันขึ้นมาดิวาเลนไทน์มึงขยับขึ้นมาดิ มามึงมากระทืบมันมึงไปกระทืบมันมึงไปกระทืบมันให้หมด ไม่ต้องสนใจคุยเลยอะมึงกระทืบแม่งดิ
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
เฮ้ย ฟังกูฟังกู เอาแม่งดิเอาแม่งดิชนแม่งดิชนแม่งดิ ทืบแม่งดิสัตว์
กูจะเกิดวันนี้วันนี้วันนี้กูต้องดังเฮ้ยเฮ้ยตาย ใครใครสกัดดาวรุ่ง
ดูเพื่อนดูเพื่อนนะเพื่อนเยอะ เพื่อนเยอะ
ยัดดิเอามีดยันแม่งดิไอ้ขยะเนี่ยมึงเอามีดยันมาดิ
กูจะเกิดวันนี้วันนี้วันนี้กูต้องตายเฮ้ยเฮ้ยตาย ใครใครสกัดดาวรุ่ง
ไอ้เหี้ยโง่ตายควาย
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก
คุยเลยมึงไว้เฮียแก๊งขยะเป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์ แผ่วคุยเลยมึงไอ้สัตว์แล้วทำคุยเลยกูได้ไอ้เฮียแก๊งกากคุยเฮียแก๊งเลียนั่งเลียดิมึงไอ้ขยะ เป็นคุยเลยมึงไว้น้องมานั่งเลียเฮ้ย นี่อ่ะรวมคนตัวกากเลยพวกมึงไงไอ้สัตว์ เฮ้ยหยุด คุยเฮียแก๊งขยะนั่งเลียไอ้สัตว์ มันรวมไม่หมดดิในวอลทำไมมียี่สิบห้าคนอ่ะ ใครไม่มีวอลบ้างนะ
เชิญเชิญ
เอ่อแปดหนึ่งสอง
คนไปไหนกันหมดแล้วพี่คนรอ
มันแคสแล้วมันหลุดเว้ย
แคสกันเหรอ
พี่อยู่ครับ
เออ
เป็นเปล่า
เออผมก็ทำเอาเหมือนกัน
พี่ไหมเนี่ย
พี่อู๋ครับ
ครับพี่ชายขับเทสลาออกคุกเป็นไหม โอ้ยอด
ชิว
เทสลาออกคุกเป็นไหม
ชิว
อะไรวะ
เดี๋ยวเอารถนั่งสี่ให้พี่อู๋ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถนั่งสี่ให้คันนั้นประกอบใหม่ล่าสุดอ่ะมันออกคุกได้ไหม
เปลี่ยนมีดดิมึงเปลี่ยนมีดดิมึงเปลี่ยนมีดดิมึงเปลี่ยนมีดเอามาดิไอ้คุย วิ่งมาหาเฮียอะไรวะฮะไอ้สัตว์คุยอะไรขยะไอ้คุย เฮ้ยมึงอุ้มศพมันขึ้นมาข้างหน้าดิมึงอุ้มศพมันขึ้นมาข้างหน้าดิอุ้มศพมันขึ้นมาข้างหน้าดิ อุ้มศพมันมามันมาไว้ตรงนี้ดิ มึงฟังกูนะมึงเอากับกูยาวๆไปไอ้เหี้ยแก๊งขยะ ต้องพรางตัว ใช่เหรอแฟนไอ้บูมเหรอ อันนี้เด้งอีกเนาะ
ใครเนี่ย
ไม่มีอะไรครับพี่ลิศไม่มีอะไรครับ
เฮ้ยอย่าเด้งศพ
ไม่มีอะไรครับพี่ลิศ
หมอมาไว้เหี้ยไปดีกว่า เด้งรัวเลยเนาะเด้งรัว เฮ้ยเรามีกลุ่มหน้าคุกอยู่กี่คันอะเรามีกลุ่มหน้าคุกอยู่กี่คันอะ
ใช่เหรอ
ไปกลุ่มหน้าคุกดิหน้าคุกเราเหลือกี่คันหน้าคุกเราเหลือกี่คัน มึงดูดิมันมีฮอตามเราไว้เอง ตัวเองเลย มาดิมาดิเดี๋ยวพี่ไปรับได้มาดิ ครับครับ ส่งโลให้อึ่งเลยพี่
เขาผีอ่ะที่เขาบอกแล้ว
ไม่ให้เขาส่งโลให้เอง บอกเอ้ยมึงถ่ายรูปส่งพี่เติ้ลนี้บอกเรามานะ ไม่แบบหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่เทสผมมาแล้วผมมาแล้วผมถึงแล้วเนี่ยผมไม่เจอพี่เติ้ล ตรงไหนตรงไหน
เขาชอบไปรีหอเร็วๆนะพี่ เราไม่ค่อยเราไม่ค่อย
เอ้ยทำไมยังไม่เออวะ เออแล้วเออแล้วของผมเออแล้วนะของผมเออแล้ว ถือศพมาดิอุ้มศพมันไม่ได้ถือศพมาดิ
เนี่ยถือศพมันดี ไปเลยยัดไปเลยเนี่ยมันจะตายแล้วเนี่ยมันโง่ชิบหายเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาศพเราไปดิเอาศพเราไปดิ
กักศพมันดีกักศพมันดี
มันจะหมดแล้วเฮียมันจะหมดแล้ว
ดิ้นรนดิดิ้นรนดิเหี้ยเสี่ยว
ตายเหี้ยโง่ไอ้สัตว์
โอ้
เหี้ยร้องไห้เหี้ยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไรสัตว์ เหี้ย
กักดิกักดิกัก
มึงทำคุยอะไรมึงวะไอ้สัตว์มึงทำคุยอะไร
พี่ซี่เล่นอยู่คนเดียวน่ะ
หลบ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 
เอาดิเอาดิอีโมมาดิอีโม
พูดกันดิมึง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 จะเงียบทำเหี้ยอะไรอ่ะพูดกันดิ
ยัดมาดิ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 
ขอเล่นหน่อยทำเหี้ยอะไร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 
ขอฆ่าหน่อยขอฆ่าหน่อย
โอ้
ยังไม่ได้ฆ่าเลยยังไม่ได้ฆ่าไอ้เหี้ยหมดไอ้สัตว์
อยู่ไหนครับ
บอกเอาตัวปลอมเอาตัวปลอมเอาตัวปลอม
เหี้ย ที่พวกโง่
มันอุ้มไม่ได้มันอุ้มไม่ได้มันอุ้มไม่ได้
ไม่ได้
เงียบมันกลัวอะไรฮะเงียบทำไม
บักหรอ
เอามึงเงียบทำไม
น่าจะเป็น
ไม่ไม่ไม่มันมันมันเป็นที่ อี เอ็ม พี มันเป็นที่ อี เอ็ม พี เป็นที่ อี เอ็ม พี
อี เอ็ม พี หรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นที่
หมดก่อนรอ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 
โอ้ยโง่โง่มากโง่มากไอ้สัตว์โคตรเสี่ยวเลยไอ้เหี้ยนั่งด่าคนอื่นไปวันๆในทุเรศ
อะไรอะไร
มันอุ้มได้แค่ท่าปกติเลย
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะมึงจะไปทรมานมันทำไมเดี๋ยวมันร้องเยอะไป
เป็นฮีโร่อีกเนาะเป็นฮีโร่อีกเนาะ
ได้ป่ะแต่ไม่ได้เป็นเหี้ย
โอ้ยคนเสี่ยว
ต้องอุ้มยังไงนะพี่
รอรอรอเดี๋ยวรอรอไอ้นี่มาไม่งั้นไม่งั้นเราอุ้มศพ
หาแฟนอยู่วัดยูกอครับหาแฟนครับ
เป็นเหี้ยอะไรเล่นจำความเป็นซอมบี้เหรอ
หาแฟนครับหาแฟนอยู่วัดยูกอครับ
เฮ้ย
เราได้ป่ะเราได้ป่ะ
ของใครพี่ลักกี้ป่ะ
ผู้ซันของผู้ซันใช่ครับผู้ซันอื่นแล้วเข้ามาช่วยแล้วพี่ผู้ซันเขาไปช่วยน้องพี่ผู้ซันพี่อยู่ตรงพี่อยู่ตรงเขาค่ายทหารนะพี่ไปช่วยน้องเลย
อ่ากำลังไป
น้องน่าจะโดดอยู่ไปเลยไปเลยลูก้าลูก้าถือศพไปก่อนนะ
ได้ป่ะได้ป่ะ
โต้ไอ้โต้อยู่ไหนโต้
เจอกันครับเจอกันครับสุดหล่อ
เดี๋ยวพี่หาอยู่พี่หาอยู่
เจอกันเจอกัน
ขึ้นมาบนเขาขึ้นมาบนเขาสุดเลย
ขยันเด้งด้วยดิเราอะ
โต้เล่นบนเขาก็ได้น้องจะเองจะหา
เจอพวกกูซิกซงซิกแซกอะ ไม่มีตัวไหน
ในเมืองมีนะอย่าเข้ากำลังไปเขาค่ายทหารนะกำลังไป
อีโคขวาอีกแล้วแม่งเดี๋ยวกูตบเลยพี่
เออคิดคิดไว้เถอะไอ้เหี้ยปล่อยแล้วไหม
แถวแถวแถบไหนแถบไหนแถบไหน
ไปช่วยเพื่อนไปไปช่วยเพื่อนไปพี่ยังไงก็เอออยู่แล้ว
นะมาถึงที่พี่แชมป์พูดอ่ะ
ของใครเกมเหรอของใครเออ
ศพผมเออแล้วศพผมเออแล้ว
เออแล้วเออแล้วเออแล้ว
โต้เดี๋ยวพี่
ทำเสียงกินแซ่บไปเยอะ
อยากอุ้มไหมอยากอุ้มมา
ไอ้ฟ้าให้มันไปฟ้าให้มันไป เอาไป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 ไอ้ให้มันไป อย่าแย่งกันเอาไปเอาไป
ไอดีเก้าแปดแปด
เยี่ยมเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ แรงลงแรงลงแรงลง แรงลง ไม่มีไม่มี
เล่นคนอยู่แถวเขาคนดังแล้วมีคนดังแล้วมีคนดังแล้ว คนอยู่นะคนอยู่นะเล่นอยู่เล่นด้วย
กูโดนบัมแล้วกูโดนบัมแล้ว
ตรงไหนบ้างตรงไหนบ้างตรงนี้เขาเวอร์เขาเวอร์ตามฮอมาไม่เห็นแน่
ใกล้ๆแหลมแล้วอะ
ส่งอะไรฟ้า
มันตอนสิบปีพี่มันตอนสิบปีมันตอนสิบปี
ไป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  ไปไปเลยไปเลยไปเลย ไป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  ไปแม่งผมพอที่ผมแรกพอแม่งเลย
แล้วเหลืออย่างเดียวแล้ว
เดียวแล้วเหลือเดียวแล้ว
ช่วยตามแบทแมนหน่อยดิไอ้แบทแมนอ่ะอันเดียวเลย
เฮ้ยฟาร์มมันไม่เอ่อที่อะน้อง
แมนมาแล้วแบทแมนมาแล้ว
แบทแมนไปแล้วแบทแมนไปแล้ว ไอ้ผมแบทแมน
ที่อยู่
โดนบัมเยอะแล้วนะโดนบัมเยอะแล้วนะ
ไหลอยู่กันไหลอยู่กันไหลอยู่กันไหลอยู่
แบ็คแมนแบ็คแมนแบ็คแมน
กันไล่หน่อยกันไล่หน่อยกันไล่หน่อย
รถกูเหลือแปดสิบรถกูเหลือแปดสิบยืยาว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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไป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 คนหนึ่งไปรับไปที่ไหนไปที่ของตู้อ่ะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะรถเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
มันเออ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 มันโดนกูมันโดนกูมันโดนกู
เขาสี่นะ
ล็อกรถให้หมดทุกคนนะล็อกรถให้หมดทุกคนนะอย่าให้มันออกจากคุกได้นะ อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง เพื่อนติดอยู่เพื่อนติดอยู่เฮ้ยทีละคันดิมึงมึงคุยกันดิ
ใครใครยังไม่เข้ามาอีกตอนนี้ใคร
มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
ไม่ฟังฟังเอาเอากลุ่มใหญ่มันเอากลุ่มใหญ่มันไม่เล่นกลุ่มเล็ก เอาแม่งดิเอาแม่งดิลงเอาแม่งดิลงลงกับเพื่อนลงกับเพื่อนลงตรงรถลงตรงรถ เล่นมีดเยอะๆเล่นมีดเยอะๆค่อยๆปิดมันค่อยๆปิดมันอีโมสวยสวยปล่อยปล่อยศพมาไปศพมาไปเอามันต่อไปศพไว้ไปศพไว้ ไปเล่นเลยไปเล่นเลยไปเล่นเลย ไปเล่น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  พี่กุซันพี่กุซันปล่อยศพมาแล้วไปเล่นปล่อยศพมาแล้วไปเล่นปล่อยศพมาดิ วาเลนไทน์มึงเห็นเพื่อนนอนปะเนี่ยชุบเพื่อนดิ เฮ้ยมึงเห็นเพื่อนนอนไหมเนี่ยรีเพื่อนดิรีเพื่อนดิดึงศพมาดึงศพมา เฝ้าศพเฝ้าศพเฝ้าศพไอ้จอนพอแล้วเฝ้าศพ ดึงศพมันลงมาดิไอ้อึ่งตรงนู้นน่ะไปดึงมาดิ มามามา
มึงอย่าไปยุ่งแก๊งก่อนไปควาย ไอ้แก๊งจอนควายอะไร
โอ้โหแกงโจร
ปล่อยดิปล่อยดิ
ไอ้อึ่งมึงเอาศพมันมาดิดิไอ้อึ่งมึงเอาศพมันมาดิดิ โหลโหลอีเจอีเจมึงกับกูต่อป่ะยาวๆเลยแก๊งมึงเอาป่ะเดี๋ยวจบนี่มึงเอากับกูต่อป่ะไอ้คุยแก๊งกากเป็นคุยอะไรมึงวะฮะ
อยู่แล้วไอ้เหี้ย
วางศพไว้วางศพไว้วางหยุด เงียบเงียบฟังกูฟังกูมึงวางศพมันไว้แล้วมึงมารอเอามันต่อเดี๋ยวมันเข้าคุกมาอีกมามามา มึงวางศพไว้เลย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 มามามานี่มานี่ รถเอ้ย
พวกมัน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  มีฝั่งของสามท่อ ฝั่งนั้น
เฮ้ยมึงมึงชนไอ้เทสลานี่ดิมันชนกูเนี่ยมึงชนมันดิ
มันอยู่ฝั่งของสามท่อแล้วเพื่อน ไม่ดีละอันนี้ไม่ดีละอันนี้อันนี้ไม่ดี อยู่ในฮอไหมอยู่สามท่อนี่หลังหลังลงมาสามท่อเลย
แล้วแล้วแล้ว
ลงมาสามท่อเลยช่วยหน่อย
ไปกำลังไปเพื่อนกำลังไปกำลังไป ไปแน่ไปไปช่วยเพื่อนดิ
ทำไมคนที่ชนมันเป็นมันไม่ใช่เพื่อนกูวะมึงเอาดิ
มีคนที่ไม่ใช่เพื่อนเราด้วย ไม่เอาแปะใครช่วยหน่อย
ไอ้เหี้ยมันเล่นยากมึงก็รู้
อาสามห้าอยู่ไหนอาสามห้าอยู่ไหน อาสามห้าอยู่ไหน
เฮ้ยกูบอกว่าสามท่อกูไม่เห็นเพื่อนกูสักคันเลยเนี่ยตอนเนี้ยมึงอยู่กับเคสหน่อยดิ
ผมเห็นผมเห็นที่
บัมให้อยู่โดนบัมให้อยู่
ใครขับเทสลาชนกูวะมึงเอามาดิมึงตัดเทสลาดิ
มาถึงนี่แล้วสนามมาแล้ว
ตำรวจมันตามไหม
สนใจเคสกูเลยอยู่ขัดแบงค์เหลืออยู่คาสิโนแล้วกระคาสิโน กระคาสิโนแล้ว กระคาสิโนแล้วกระคาสิโนกระคาสิโน กระคาสิโน
อยู่แล้วตามอยู่ตามอยู่
ไปเลซ้ายเลยใครอุ้มอ่ะใครอุ้มไปเลซ้ายเลย
ตัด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 สวยตัดสวยตามมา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 
แท็กแท็ก
แต่ความแต่ความ
เฮ้ยกูโดนกูโดนเทสลามันไล่มึงตามมาดิ
ตามมาครับตามมา
ตัดเทสลาแล้ว
ชนเทสลามันด้วยชนเทสลามันด้วย
โดนไปแล้วไปกินเทสลา
เพื่อนฮอตามนะฮอตามนะฮอฮอไว้จัดแล้วฮอไว้จัดเลยฮอไว้จัด
เหลืองเหลืองแม็กเหลืองแม็กเหลืองแม็กเหลือง
พวกมันไม่ได้ดักอยู่ในคุกใช่
ไม่มีครับเมื่อกี้ล่าสุดผมอยู่ไม่มีดิ
โอเคกำลังจะเกม
ระเบิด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 
เฮ้ยเหลือแม็กเหลืองเหลือแม็กเหลืองคันนึง
เงียบเงียบเงียบ
แม็กเหลือง
กูไหล
กูชนให้กูชนให้กูชนให้เพื่อนกูชนให้กูชนให้
แม็กเหลืองมันไล่กูอยู่นะมันยังทันกูอยู่นะแม็กเหลืองอะ
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่จับแม็กเหลืองนี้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  เป็นจริงนะ
เอาสามท่อน้องเอาสามท่อ
มันด้วยนะระวังนะ
คนชนต้นไม้
ครับผมครับตามอยู่ห่างๆเลยครับ
โดนไปเขาหน้าขับตรงๆไปเลยเขาข้างหน้าตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงนี้เห็นปะลงเนี่ยมึงโดดไปโดนมาเขาข้างหน้าเนี่ยแค่ข้างหน้านะ ได้เลยข้างหน้าจัดเลย อยู่ละนี่นะเขาเขาที่ติดร้านนี่เนี่ยติดร้านร้านไอ้เนี่ยร้านอาทิตย์ไอ้ร้านเรียนเทน่า เขาติดร้านเทน่า เขาติดร้านเทน่า หลุดหรอปะ ไม่หลุดปะไม่หลุดไม่หลุดยังไม่หลุดนะยังไม่หลุดยังไม่หลุด เขาติดร้านเทน่าเลย เห็นแล้วผมดักแบบได้อยู่ครับ ชนมาข้างไหนชนมาข้างไหนชนรถข้างไหน
มึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆ
แม็ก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  เห็นแม็กเดี๋ยวมา
ตามอยู่แม็กตามอยู่แม็กตามอยู่ ได้หลุดป้าได้หลุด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 ป่ะพี่หลุดป่ะ
ยัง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 
ย้อนขึ้นไปนะย้อนขึ้นไปนะ
เงียบปะ
หลุดแล้วป่ะพี่
ลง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 ไปลงไปลงมาลงเลยลงเลยลงเลยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใครใคร standby
ซ่อมเลยซ่อมเลย
ที่ไหนพี่
ซ่อมเลยซ่อมเลย
ไอ้แป๊บแป๊บแป๊บไปรับพี่หน่อย
เออพี่สู้ๆพี่
แป๊บไปรับนะ
นั่งตรงนี้ดิ
พี่อยู่ไหนแล้วพี่อยู่ไหนแล้ว
นึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวต่อ
ชนตำรวจไว้ชนตำรวจไว้ซ่อมรถแป๊บ เฮ้ยเปิดเป่าไม่ได้อิงกูไม่มีกล่องซ่อม ไอ้เหี้ยไม่ได้เอากล่องซ่อมมาว่ะใครมีรถมาเทรดบ้างมาเทรดดิ
อยู่ไหนครับพี่ตี
มันเปิดกระเป๋าไม่ได้แล้ว
ไปเจอที่ปั๊มไปเจอกันที่ปั๊มไปเจอที่ปั๊มเจอกันที่
ปั๊มมาเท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 มาปั๊มมาเท
พยายามไปอยู่พยายามไปอยู่พยายามไปอยู่พยายาม
จอดรถจอดรถทิ้งไว้เลยถึงยังรถอะไรก็ได้รถดีๆอ่ะรถดีๆหน่อยมาแล้วกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว ทีน่าทางทางรถไฟทีน่าทางรถไฟทีน่าต้องรีบเขาเพื่อนต้องกลับไปที่เขา
ตำรวจมันทันเราเหรอ
มันอันเหลืองข้างหลังอยู่มันอยู่ข้างหลัง
ปั๊มมาเทนะพี่
เอาเฟิร์มผมไปเดี๋ยวเอาเฟิร์มผมไป
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพี่โดนตำรวจ
แม่มันหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วแล้วมันหลุดแล้วเพื่อนกลับไป
จอดไว้ให้
จอดไปยัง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 เฟอร์
เปิดกระเป๋าไม่ว่าไม่ได้เดี๋ยวมันจะเด้งมาที่คุกอยู่ดีใช่ปะ
ใช่ครับใช่จอดไปยัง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  โหลจอดไว้ยังที่ปั๊มมาเทอะที่ปั๊มมาเทเนี่ย
จอดแล้วจอดแล้ว
ใช้มือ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 
แค่มันไม่เด้งที่ผมนะเข้ามาเมื่อวาน
ไปไปไปยาวเลยตรงยาวเลย
แม็กพี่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  พี่ตรงยาวไปพี่อาจจะเจอแม็กเหลืองนะ
แม็กแม็กอยู่หน้าพี่นะแม็กอยู่หน้าพี่นะ
มาเด้อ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 กูมาเด้อกู
สวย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 พี่พี่